ผมเชื่อนะครับว่าคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยไม่มีท่านเสรณีเนี่ย ทุกคนก็ทำงานได้และทำงานได้ดีด้วย
สิ่งที่ท่านพูดนั้นกำลังด้อยค่าสวเสรณีอยู่ ท่านพูดว่ากมธ.เกษตรไม่มีสวเสรณีก็อยู่ได้แล้วทำได้ดีด้วย อันนี้แปลว่าท่านกำลังด้อยค่าสวเสรณีในที่ประชุมแห่งนี้ ถ้าดิฉันจะพูดใหม่ ดิฉันบอกว่าวุฒิสภาแห่งนี้ จะอยู่ได้และอยู่ได้ด้วยดีด้วย ถ้าไม่มีสววุฒิชาติ
เนี่ยไม่ได้อยากจะด้อยค่าใคร แต่ว่าพอท่านขึ้นมาพูดท่านก็ด้อยค่าพวกเราก่อนละกลัวเหรอกลัวว่าโอเคถ้ามีเสรณีแล้วจะดังกว่าชาวบ้านเขาเหรออะไรเหรอผมไม่ใช่อ่ะวันนี้ทำไมสภาเราไม่พูดกันด้วยความน่ารักและอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าสภาวันนี้ไม่มีวุฒิชาติกัลยาณมิตรแล้วมันดีขึ้นผมยอมเสียสละตัวเองนะครับ แต่จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ผมยินดีฮะ นะครับ
เชิญครับท่านวุฒิศักดิ์ครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตชี้แจงเพื่อความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับ ขณะนี้คือผมดูแล้วมันจะกลายเป็นใหญ่กันใหญ่นะครับนู่นนี่นั่น ผมเชื่อนะครับว่าคณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยไม่มีท่านเสรณีเนี่ย ทุกคนก็ทำงานได้และทำงานได้ดีด้วย นะครับผมอยากจะขอเรียนอย่างนี้ว่า เราอย่าเอาอารมณ์มาใช้ในตรงนี้ อนุกรรมาธิการ กรรมาธิการหลักในกรรมาธิการเกษตรที่ใช้เนี่ยนะครับที่เราตั้งขึ้นมาเป็นหลักเนี่ยโอเคมันเกิดจากความสมัครใจของมวลสมาชิกแล้วทุกอย่างเนี่ยเราทำกฎตามกฎกติกาตามระเบียบข้อบังคับทุกอย่างหมดนะครับซึ่งผมไม่รู้หรอกครับว่าถ้าเราไม่มีระเบียบข้อบังคับแล้วสภาเนี้ยจะอยู่กันได้อย่างไร ในส่วนของ คำถามของท่านสวกัลยาขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามนะครับจริงๆเนี่ยครับท่านครับเมื่อตั้งกรรมาธิการหลักเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคณะอนุอยู่ในคณะกรรมาธิการหลักอีกหลายคณะ นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ห้าม ว่าสวท่านไหนที่มีความสนใจอยากจะมาอยู่ในคณะอนุเนี่ยมาได้ แล้วผมเชื่อว่าท่านประธานคณะกรรมาธิการหลักเนี่ยก็ยินดีด้วยถ้าท่านจะมาช่วยกันเพื่อทำให้งานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รอให้มันจบจากตรงนี้รอให้มีการเลือกในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วดูว่าบางท่านอาจจะไปซ้ำแล้วก็ต้องหมดสิทธิ์ในเรื่องของการเป็นอยู่ตามข้อบังคับว่าอย่างเช่นท่านประธานกรรมาธิการในแต่ละคณะเนี่ยซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครก็กะเกณฑ์กันไปเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ได้ตามนั้นจริงๆเพราะมีชื่อผมเป็นประธานกรรมาธิการคมนาคมด้วยก็อยากเป็นนะครับเพราะว่าผมจะได้ใช้ความรู้ความสามารถผมเนี่ย นะครับมาขับเคลื่อนงานที่ผมมีความถนัดมาทั้งชีวิต นะครับ อันนั้นคือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งครับพอหลังจากที่ถ้ามีท่านใดเนี่ยซ้ำในเรื่องของประธานน่ะท่านก็จะต้องมีสิทธิ์เป็นได้แค่คณะเดียว แล้วถึงเวลาเดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันที่หลังแล้วก็เอาเข้ามาที่ประชุมใหญ่เพื่อให้ความเห็นชอบนั่นคืออีกรอบหนึ่งที่ทำนะครับที่เราจะทำกันเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนเพื่อความเข้าใจครับผมเคารพในสิทธิของพวกท่านนะครับแต่วันนี้เรายังมาด้อยค่ากันเองเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับใครเอ่ย ใครอีกท่านวัฒนาเหรอครับอ๋อ ฮะ ท่านอาจารย์นันทนาเหรอฮะ ครับครับอาจารย์นันทนาครับเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย เมื่อสักครู่ ดิฉันได้ยิน คำพูดของ ท่านสว วุฒิชาติขออภัยที่เอ่ยนามดิฉันรู้สึกไม่สบายใจ สิ่งที่ท่านพูดนั้นกำลังด้อยค่าสวเสรณีอยู่ท่านพูดว่า กมธ.เกษตร ไม่มีสวเสรณี ก็อยู่ได้แล้วทำได้ดีด้วยอันนี้แปลว่าท่านกำลังด้อยค่าสวเสรณีในที่ประชุมแห่งนี้ถ้าดิฉันจะพูดใหม่ดิฉันบอกว่าวุฒิสภาแห่งนี้ จะอยู่ได้และอยู่ได้ด้วยดีด้วยถ้าไม่มีสววุฒิชาติ ก็สามารถทำงานได้ดีท่านจะว่ายังไงดิฉันคิดว่าคำพูดเหล่านี้มันไม่ควรจะออกมาจากปากของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาด้วยกัน ความตั้งใจในการที่จะเข้าไปทำงานในกรรมาธิการต่างๆนั้นเนี่ย มันเป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นมาจากฐานอาชีพเรามาจากกลุ่มอาชีพเรากำหนดว่ามี20กลุ่มอาชีพแต่เสร็จแล้วเวลาที่เราตั้งกรรมาธิการเรากลับไม่มองฐานกลุ่มอาชีพเลย ดิฉันคนหนึ่งที่เป็นผู้ประสบภัยจากการไกล่เกลี่ยกรรมาธิการชุดนี้ ด้วยวิธีการเลือกกันเอง ดิฉันลงสมัครใจที่จะลงกรรมาธิการพัฒนาการทางการเมือง ดิฉันสอนทางด้านสื่อสารการเมืองทำงานเกี่ยวกับการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง 30-40 ปีที่ฉันทำมา ไม่ได้กลับมาดูว่าความรู้ความสามารถ ตรงนี้เป็นอย่างไรใช้วิธีการเลือกกันเอง เหมือนอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปว่าเมื่อใช้การลงมติ มันก็จะเป็นผลอย่างที่เราทราบ แล้วการเลือกตรงนี้ไม่ได้เลือกจากฐานของความรู้ความสามารถแล้วไม่ได้เลือกจากฐานอาชีพแล้วเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ถ้าเลือกกันเองแบบนี้ คนที่มาจากฐานที่ตรงทำไมเราไม่ได้เริ่มต้นดูก่อนทำไมเราไม่พิจารณาตรงนี้ก่อนแต่เรากลับใช้วิธีการลงมติซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่า มันเป็นปัญหาและอีก5 ปีที่เราจะต้องทำงานโดยที่มีคนที่ไม่ตรงกับความรู้ความสามารถไม่ตรงกับสายงาน เราจะทำงานกันไปแบบนี้หรือแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร จากกรรมาธิการทั้ง21คณะนี้ดิฉันจึงมีความคิดว่า ทำไมเราไม่เริ่มต้นจากการที่มองฐานอาชีพที่เรามากลุ่มอาชีพที่เรามาเป็นสว แล้วก็พิจารณาจากความรู้ความสามารถจากฐานอันนี้แล้วค่อยเข้าไปดิฉันคิดว่าหลายกรรมาธิการที่มีคนผิดฝาผิดตัวอยู่ในกรรมาธิการ เดี๋ยวฉันจะไม่บอกว่ารวมถึงพัฒนาการทางการเมืองด้วย ซึ่งมีอาชีพค้าขาย เดี๋ยวฉันไม่ได้ด้อยค่าแต่ถ้าเทียบศักยภาพในการที่จะมาดำรงตำแหน่งกับความรู้ประสบการณ์ คนไหนที่ควรจะเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการนี่คือสิ่งที่ฉันคิดว่ามันเป็นความอัปลักษณ์ของการ คัดสรรกรรมาธิการทั้ง 21 คณะนี้ และดิฉันก็อยากจะถามต่อไปว่าเมื่อคัดสรรกันแบบนี้แล้วเนี่ย หลังจากที่มีกรรมาธิการที่ไม่ครบแล้วก็จะต้องไปดำรงตำแหน่งประธานคนที่จะเข้ามา เป็นกรรมาธิการ ในลำดับถัดไปมันควรจะเป็นใคร แล้วจะเลือกกันอย่างไรหรือจะใช้วิธีการเลือกกันเองอีกลงมติอีกซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นดิฉันก็เชื่อว่ามันก็คงจะเป็นอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเราจะไม่ได้คนที่มีความสามารถมีความรู้มีศักยภาพตรงในการมาดำรงตำแหน่งกรรมาธิการฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าประชาชนดูอยู่กับการกระทำของพวกท่านค่ะ
ตอบใช่ไหมครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมเนี่ยไม่ได้อยากจะด้อยค่าใคร แต่ว่าพอท่านขึ้นมาพูดท่านก็ด้อยค่าพวกเราก่อนละ กลัวเหรอ กลัวว่าโอเคถ้ามีเสรณีแล้วจะดังกว่าชาวบ้านเขาเหรออะไรเหรอผมไม่ใช่อ่ะวันนี้ทำไมสภาเราไม่พูดกันด้วยความน่ารักและอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าสภาวันนี้ไม่มีวุฒิชาติกัลยาณมิตรแล้วมันดีขึ้นผมยอมเสียสละตัวเองนะครับ แต่จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ผมยินดีฮะ นะครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านเทวฤทธิ์ครับ
ครับเรียนท่านประธานครับ ผม อาจจะสอบถามแบบเดียวกับท่านเสรีนะครับว่าห้ามมันเอาท่านกรรมาธิการเอาห้าบรรทัดของพวกเราไปทำอะไรนะครับอันนี้สงสัยจริงๆนะครับอุตส่าห์เขียนสัมผัสนอกสัมผัสในนะครับให้คล้องจองนะครับประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ผมอย่างนี้ ผมคิดว่าเรามีภารกิจร่วมกัน ไม่ว่าใครเนี่ยในที่นี้ผมเวลาใครถามใครมาจากกลุ่มไหนผมยืนยันว่าทุกคน มีที่มาที่ไปและที่มาเหล่านั้นมีความชอบธรรมผมดีเฟนให้ทุกกับทุกผมปกป้องให้ทุกคนว่าทุกคนเนี่ยเป็นตัวจริงในสายอาชีพของแต่ละคนนะฮะแต่สายอาชีพเหล่านั้นเนี่ยมันคือที่มาของเรา เราอาจจะดีเบตหรือว่าถกเถียงกับประชาชนคนอื่นๆได้ที่เขาไม่ชอบพวกเรานะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่สามารถดีเบตกับตัวเองได้นะครับว่าเราที่มาของพวกเราเนี่ยมันมีความชอบธรรมและเราก็ยืนยันไม่ว่าที่มาเหล่านั้นเราจะมามากมาน้อย มาดีมาไม่ดีมาถูกใจมาไม่ถูกใจบ้างเนี่ยแต่ที่มาพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเรามาจากที่มาเดียวกันดังนั้นเราต้องยืนยันบอกกับประชาชนว่าที่มาเหล่านั้นน่ะมันชอบธรรม แต่ที่มาชอบธรรมเหล่านั้นเนี่ยมาพอเรามาพิจารณาเนี่ยครับอย่างกรณีเกษตรเนี่ยผมก็อยากจะกราบเรียนนะครับทุกท่านนะฮะให้พิจารณานะถามใจตัวเองว่าเรายังยืนยันในที่มาของเราหรือเปล่าถ้าที่มาเหล่านั้นเนี่ยฮะ อย่าง ขออนุญาตเอ่ยนามท่านเสรณีหรือท่านกัลยาเนี่ยฮะว่ามาจากเกษตรตัวจริงนะฮะ ผมก็คิดว่าอาจจะต้องพิจารณาไหมฮะว่าเราก็ควรจะให้เขาเป็นอันดับแรกๆไหมในการเลือกโดยเฉพาะท่านประธานขออนุญาตเอ่ยนะถึงนะครับประธานกรรมาธิการว่ามันมีกระบวนการเลือกก็อยากจะเรียนนะฮะในอนาคตนะฮะแม้ว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าเปลี่ยนอดีตไม่ได้นะฮะในอนาคตเราถอดใจตัวเองออกไปแล้วเราก็ยืนยันว่าที่มาของเราเนี่ยมาจากกลุ่มอาชีพและเราก็ยืนยันว่าที่มาของเราเนี่ยมันชอบธรรมไม่ว่าที่มาของเราจะมาจากสายไหนแต่พอมาถึงในสภาเนี้ย เราเป็นตัวจริง เราเป็นตัวจริงของพวกเราเรามีคนเบื้องหลังที่โหวตเรามาทุกคนโหวตเรามาฝากความหวังเรามาครับท่านประธาน แล้วเขาก็อยากจะมาทำกรรมาธิการที่เขาหวังเพราะว่าเขามีดังนั้นก็อยากจะให้พิจารณาคนที่มันมีคุณสมบัติตรงตามสายเป็นอันดับแรกเราไม่ได้กีดกันว่าคนจากสายอื่นก็ทำงานได้ผมยืนยันว่าคนจากสายอื่นก็ทำงานได้ พนักงานการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนด้วยซ้ำไปผมคิดว่าทุกคนควรจะอยู่ในกรรมาธิการนี้นะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่อยากจะเรียนให้พิจารณานะครับ แมตช์ต่อไปหรือครั้งต่อไปในการเลือกประธานหรือตำแหน่งสำคัญเนี่ยจะยิ่งถูกสปอตไลท์ถูกส่องมากนะครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยดูตามคุณสมบัติดูตามความเหมาะสมถอดใจตัวเองที่อาจจะรู้สึกว่าจะต้องฝั่งนู้นฝั่งนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะให้ดูตามคุณสมบัติเพื่ออย่างน้อยที่สุดเรายอมรับในที่มาเรายืนหยัดในที่มาของเราและเรากำลังยืนยันว่าไอ้ระบบการเลือกตั้งแบบ20กลุ่มอาชีพนั้นน่ะมันถูกต้อง เรากำลังบอกสังคมบอกผู้รับชมเนี่ยหลายคนเอาบอกว่าเรากำลังแย่งตำแหน่งหรือเปล่าไม่ครับเราไม่ได้กำลังแย่งตำแหน่งเพื่อตัวเราเองใช่ไหมฮะเรากำลังชิงตำแหน่งเพื่อจะได้ทำงานตามความมุ่งหมายของกลุ่มอาชีพต่างๆที่เขาเลือกเรามาทุกคนทุกท่านที่ต้องการที่แบกรับอยู่บนบ่าทุกคนเนี่ยฮะอย่าง บริหารราชการแผ่นดินก็ถูกเลือกมาจากกลุ่มบริหารราชการแผ่นดินก็แบกเอาความหวังความฝันความต้องการของกลุ่มคนที่เขาโหวตเรามานะฮะเราก็อยากทำงานให้ ตามความหวังความฝันเหล่านั้นผมคิดว่าให้ความหวังความฝันเหล่านั้นยังอยู่ในสภานี้เถอะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับท่าน อัจฉรพันธ์ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉันอัชรพันธ์หอมรสสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่194ค่ะดิฉันก็มีความรู้สึกนะคะเหมือนที่ท่านสมาชิกสภาวุฒิสภาทุกท่านมีความรู้สึกค่ะแต่ดิฉันเปรียบให้ทุกท่านนะคะคือฮีโร่และเป็นคนเก่งแต่ละด้านยกตัวอย่างค่ะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมนเก่งทั้งด้านสมองระดับอาชีวะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เป็นวิทยากรก็ได้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ได้เปรียบเสมือนสไปเดอร์แมนค่ะที่ผงาดข้ามจักรวาลด้วยใช้ใยแมงมุมจากมือที่ปล่อยออกมาแล้วใช้ใยแมงมุมต่างๆช่วยเหลือประชาชนหรือคนที่เดือดร้อนแล้วก็เปรียบเสมือนท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกๆท่านค่ะขนาดมือของท่านเองที่มีอยู่ในมือของท่านและเกิดมาโดยธรรมชาติมีเพียงแค่5นิ้วยังไม่สามารถที่จะเรียงเท่ากันได้ ดิฉันขออนุญาตนะคะว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านมีเกียรติมีคุณวุฒิและก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมแล้วก็ขอนำเรียนว่าถึงท่านจะได้ตรงหรือไม่ตรงกับกรรมาธิการค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่านะคะในคำสอนของท่านพระพุทธทาสคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งดิฉันก็ขอให้เชื่อในความดีของทุกท่านค่ะว่าคนดีที่ได้เกิดมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาก็ทำหน้าที่ได้ทุกสิ่งถึงแม้จะไม่ตรงกับกรรมาธิการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็มี สมาชิกท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นอีกหรือไม่ครับ ครับหากไม่มีนะครับขอเชิญท่าน สิทธิกรเชิญครับ
ครับขอสั้นๆนะครับท่านประธานครับ ผมนายสิทธิกร ดงยศนะครับสมาชิกวุฒิสภากลุ่ม19นะครับ จากจังหวัดนครพนมครับ เท่าที่ฟังสมาชิกหลายท่านนะครับได้อภิปราย นะครับในส่วนของกรรมาธิการที่เราเลือกเป็นกรรมการสามัญนั้นนะครับ ผมก็เป็นห่วงนะครับว่า อย่างกรรมาธิการหลักๆเนี่ยนะครับเกษตรเอ่ย ท่องเที่ยวเอ่ยเนี่ยครับค่อนข้างเยอะ แต่กระบวนการที่จะพิจารณาเนี่ยหลีกไม่ได้ที่จะต้องใช้ข้อบังคับ ฉะนั้นข้อบังคับเนี่ยครับเป็นหัวใจในการประชุม ฉะนั้นไม่ยึดหลัก ข้อบังคับ จะไปยึดหลักเอาแต่ใจตัวเองนี่ครับ การประชุมคงไม่ราบรื่น ผมเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนก็ถนัดอยากจะมาเป็นเกษตร เห็นเพื่อนอภิปรายสองคนบอกว่า เสียใจที่ไม่ได้เป็น แต่อีกหลายคนก็หลุดตำแหน่งเหมือนกัน คนที่หลุดตำแหน่งตัวนั้นเขายอมรับในกติกาครับ เขาไม่ได้ดื้อรั้นครับ อย่างข่าวที่ออกมานะครับ มีข่าวที่ออกมาหลายรอบ หลังจากประชุมเสร็จ วันนี้เราประชุมเสร็จหรือพรุ่งนี้ ก็จะมีก๊วนเก่าๆ 4-5 คน แถลงข่าว บอกมีเรื่องนั้นล็อบบี้เรื่องนี้ จะเอา 4-5 คนนี้นะมาครองเสียงข้างมากได้อย่างไรครับ เดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวก็เป็นแผ่นเสียงตกล่องหนังฉายซ้ำซากอยู่งั้นนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ย ก็อึดอัดตันใจเหมือนกันเพราะว่าพูดแต่ละคำนี้ด้อยค่าของพวกเราทั้งหมด ฉะนั้น ขอให้ท่านประธานนะครับเราเพิ่งเริ่มได้แค่2คณะ เหลืออีก19คณะ ฉะนั้น กระบวนการนี้นะครับควรที่จะคุยกันตั้งแต่ วันที่เราสรรหาไม่ใช่มาคุยกันณเวลานี้ขอให้ท่านประธานควบคุมการประชุมด้วยครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านพิสิทธิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน และสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับกับผมพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ครับสมาชิกวุฒิสภานะครับปวงชนชาวไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ คือถ้าเอาตามระเบียบข้อ 79 นะครับไม่ได้ระบุที่มาของอาชีพหรือกลุ่มอาชีพนะครับ ถ้าท่านสมาชิกเนี่ยอ่านในข้อ 79 ดีๆนะครับไม่ได้มีเลยนะครับตรงนี้แล้วจริงๆอย่างที่ท่านก่อนหน้านี้กล่าวมาแล้วนะครับว่า มันไม่ใช่เวลาที่จะมาอภิปรายตรงเรื่องนี้นะครับก็คือเราควรจะยึดข้อบังคับนะครับแล้วเราก็ ให้สิทธิ์ในการที่จะอภิปรายแล้วนะครับประชาธิปไตยเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยส่วนน้อยเสียงส่วนน้อยเนี่ยเราก็ให้สิทธิ์ท่านอภิปรายแล้วนะครับในวันนั้นแต่ท่านไม่ได้อภิปรายนะครับการที่วันนี้มันเป็นการประกาศรายชื่อกรรมาธิการเนี่ยผมอยากจะให้การประกาศรายชื่อเนี่ยให้มันจบครบทั้ง20นะครับ21กลุ่มอาชีพนะครับขอบคุณมากครับ